แก้ไขบ่อธนาคารน้ำใต้ดินเดิมนะครับ ที่ปูตาข่ายเขียวนะครับ พอเขาปูตาข่ายเขียวน้ำมันก็ไม่ลงนะครับ วิธีการแก้ไขคือเจาะให้ตาข่ายเขียวมันขาดครับ นะครับ เจาะให้ตาข่ายเขียวขาดของเดิมเนี่ยท่อเจาะรูนะครับ แล้วก็ มีผ้าใบ มีตาข่ายเขียว ปูไว้แล้วหินลงนะครับ ปรากฏว่าน้ำขังนะครับ ไม่ลงหลุมนะครับ วิธีการแก้ไขไม่ต้องไปรื้อนะครับ เจาะเลยนะครับให้ตาข่ายเขียวมันขาดนะครับ
ปูนเปล่าครับ ออกนะครับ
ตัดออกเลยตาข่าย ปั่นไปเลย นะครับนี่ครับ ตัวการครับ น้ำไม่ลงก็เพราะตาข่ายครับ เจาะใหม่เลยครับ เจาะใหม่เลย นะครับ
คุณจะเอาออกก่อนนะครับ
ดูครับ ใช้หินใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยตาข่าย เขียว นะ ต้องแก้ไขคือเจาะให้ตาข่ายขาดครับน้ำมันจะได้ลงได้อากาศจะได้ออกมาได้นะครับ ถ้าไม่งั้นหลุมนี้ใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับพอผ่านไปสักปีหนึ่งเนี่ย ดินเลนก็จะทำให้ ตาข่ายเนี่ยไม่สามารถผ่านน้ำได้ เราดูครับ อากาศก็ออกไม่ได้ น้ำก็ลงไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำธนาคารน้ำใต้ดินอย่าไปใส่นะครับ ตาข่ายเขียวหรือเท็กซ์ไทล์ห้ามใส่เด็ดขาด